นึกว่าต้องกินครบใบ อ๋อ ตัวหนึ่งของใบนี่ไม่มีของใบ
พูดไป ย้อนแสงใช่ไหม
สมุนไพรไทยเราไปตรวจที่มหาวิทยาลัยที่ทำเอนไซม์ตัวนี้ โดยเอนไซม์สอง ยาตัวไหนก็ตามสมุนไพรตัวไหนก็ตามหัวโลกนะครับ นะครับ สามคือฟาวิพิราเวีย inhibit 0% ในขณะที่ยาไทยเราทุกตัว สมุนไพรกันของเราสุดยอดลืมก็เตล่ารวมทั้งยาพระอาจารย์ ดูว่าความเข้มข้นเป็นไงผลออกมาแล้วตามอันนี้คือใบอนุญาตนะเขาเรียกว่าทางเอติก กรรมการมาผสมลง เราส่งยาเราไป ให้ที่ใหญ่โตๆนิดนึง ว่าสมุนไพรไทยเราสามารถจะฆ่าเชื้อสแตฟออนมาเยี่ยมพระอาจารย์พระมหาพรชัยจะด้วยช่วยผลักดันพร้อมกันทั้งเกาะภูเก็ตมันก็หายทั้งเกาะภูเก็ตกินพร้อมกันทั่วประเทศไทยมันก็หายทั้งประเทศไทยก็จะได้ประกาศได้ว่าประเทศไทยเป็น zero โควิดประเทศแรกของโลก นะ แล้วเราก็จะรักษาโรคลองโควิดด้วยเพราะตำราแพทย์แผนไทยเราบอกชัดเจนว่าโรคหา ถ้าไม่กระทุ้งไม่แปลงไม่ครอบไข้ เดี๋ยวมันจะเข้าไปมีอาการความจำเสื่อมความจำสั้นนอนไม่หลับกินข้าวไม่ได้ปวดเมื่อยมาเป็นร้อยปีแล้ว เพราะฉะนั้น แพทย์ไปหานะไอ้ ร้านซ่อมรถคนแรกบอกโอ้ยรถนะโรงแรมที่ว่างๆนะรีสอร์ทที่ว่างๆอยู่จัดเต็มไม่ได้หมดเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว แล้วก็เดี๋ยวจะมอบให้กับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหมดในการทำวิจัยออกมานี่ครับหนังสือกฎจักรวาลใครรู้เรื่องเขาจะกลับเมื่อไหร่เขาทำหน้าที่เขาจบเขาก็กลับ รู้ตรงนี้นะครับเราก็จะหายเพราะฉะนั้นหลายคนเห็นบอกว่าเอ๊ะรสชาติเป็นไงคุณหมออ่ะเจ้าหน้าที่ขอแจกทุกท่านเลยครับเนี่ยที่อยู่ที่ต่างประเทศหลายๆเรื่องทำไมเราไม่เชื่อมั่นในภูมิปัญญาไทยของเรา ผมเนี่ยเป็นแพทย์แผนปัจจุบัน แต่ทำไมผมมาสนใจแพทย์ให้คนปัจจุบันเนี่ยได้รับรู้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะไปมอบให้ทุกท่านเลยครับทดลอง เด็กก็กินได้ผมให้เด็ก1 ขวบที่เป็นโควิดกิน นะครับหาย และเด็กก็ชอบกินด้วยครับขวบ2 ขวบ3 ขวบกินได้หมด คนแก่กินได้หมด คนท้องก็กินได้ครับถ้าเผื่อมีโอกาสผมจะพูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วคนไทยเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากจริงผมเชื่อว่าเราจะก้าวพ้นนะวิกฤตตรงนี้ไปได้เลยครับ เร็วๆนี้นะครับคงไม่นานเท่าไหร่ครับอย.บอกว่าเนี่ยทำแค่ 50 คน100 คนเนี่ยประกาศไม่ได้หรอกนะว่ายาวัดคีรีวงศ์รักษาโควิดได้
น้ำนี้กระป๋องละเท่าไหร่ครับ 25 บาทมีขายที่ไหนครับ
ตัวเลขต้องมากพออย่างน้อย
สวกินเป็นพรีเซนเตอร์ให้ก่อน
1,000 คน ถึงจะเป็นตัวเลขที่น่าเชื่อถือ
อ่ะเดี๋ยวเราพร้อมๆกันเพราะว่านายก็ถ่ายรูป
แต่ถ้าเผื่อ 1,000 คนเนี่ย
พรีเซนเตอร์ให้หน่อย
ค่าแลบในการวิจัยเนี่ยมัน
เอายก โชว์ก่อน
ยกชนเลย
ประมาณ 20 ล้านครับ
โชว์ตา
ชนเลยชนเลย
20ล้านเพราะฉะนั้น
ก็อกซิล่า
เรายังไม่มีหน่วยงานราชการไหน
เชิญครับ
ก็
ที่มาช่วยสนับสนุนตรงนี้ถ้าเผื่อท่านจะ
อตเทลล่า
ดื่มครับพร้อมครับดื่มครับ
เมตตากรุณา ให้การวิจัยครั้งนี้เสร็จสิ้นไปได้จะเป็นพระคุณ
เขาบอกเหมือนกับอะไรนะ
เอาอีกทีพี่
ต่อประเทศชาติ
พระเจ้ามาบอกก็อตเทลล่า
ต่อมนุษย์ในโลกนี้เพราะถ้าประเทศไทยสามารถนักท่องเที่ยวมันจะช่วยได้หลายๆอย่างนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นกฎจักรวาลมีแจกทุกท่านนะครับไม่ต้องกังวลแจกทุกท่านที่มาในงานนี้และข้อมูลทุกท่านที่ท่านใดอยากได้มาถ่ายไปเลยครับให้ไฟล์ไปได้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและผมถ้าเบื่อตอนบ่ายมีเวลาผมจะมาพูดเรื่องการดำเนินชีวิตยังไงให้มันปกติสุขให้มันมีความสุขในยุคโควิดนี่แหละนะครับขอท่านโชคดีครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
อ๋อเที่ยวนัด
ได้จ้ะ ครับครับ เต็มที่เลยโดยท่านก็ต้องหาเงินของท่านเองนะครับไม่ได้เงินงบประมาณอะไรจากไหนมาเลยนะครับ
1 กิโลแห้งเนี่ยเท่ากับ10 กิโลสด ก็จะได้1 กิโลแห้งนะครับ
ด้วยความศรัทธาของวัดคีรีวงศ์พระอาจารย์มหาขวัญชัยของเรานะครับ ที่ต้นดูแล้วก็น่าจะว่า ที่เรียกเหมือนข้อมือเนาะ ถึงเลย ท่านคนนี้ไปอีกคนหนึ่งครับที่ แม้อยู่ไกลนะครับแต่ก็ให้ใจวัดคีรีวงศ์นะครับรวบรวมกันคนละเล็กละน้อยนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ